เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่จะถามว่าจะถ่ายยัง
โอ้ย โอ้
อ๋อ
มึงรอถามมึงก็ได้สัตว์ ตัดออกเลย
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีค่ะดิฉันเมียก้องทรงเอนะคะ
เอ๊
นะคะเมื่อกูแต่งตัวเหี้ยอะไรไอ้สัส
เอาวันนี้พี่ทำขนมไง
เออเอา
เออทำขนมต้องแต่งตัวแบบสาวๆหน่อยแบบผู้หญิงก็ทำขนมอร่อย
บอกให้ไปเอาชุดเชฟ
อันนี้ก็หมวกเชฟเนี่ยเอาไม่เคยเชฟผู้หญิงก็มีเชฟฟงเชฟไฝ
เมียกูไม่ให้ใส่ไอ้สัส แหมชุดคนท้องด้วยเตะเข็มกัด
พี่เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรวะนางเอกเรื่องนักเตะเซลลิมยี่ ทำขนมมันโถ
จมูกดูสั้นเป็นกลม
เอาเหมยเหรอ
ใช่สิ
อุ๊ยตายนึกว่าคุณยายวรนาถซะอีกนะเนี่ย
โอเคครับผมวันนี้ ผม
ฉัน
โอ้วันนี้ดิฉันนะคะ
เออ
จะมาทำเมนูขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวจะทำขนมเค้กนะครับวันนี้นะคะ เป็นขนมเค้กกล้วยหอมค่ะ
นี่
ก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
อันนี้ผู้หญิงหรือคนใต้เนี่ย พูดธรรมดาดีกว่า
ครับผมอันดับแรกเลยก็ต้องนี่ครับทำเค้กกล้วยหอมก็ต้องมีกล้วยหอมครับกล้วยหอมจอมซนนะครับ B1 กับ B2 แล้วก็นี่ครับผมแป้งเค้กเบกกิ้งโซดาผงฟูไข่น้ำมันให้ใช้น้ำมันพวกแบบว่ากลิ่นมันแบบว่าไม่ค่อยแรงอะน้ำมัน
ถั่วเหลือง
น้ำมันตับปลา
โอ้ยอ้วกเลยนะ
น้ำมันไอ้นี่ไงน้ำมันทางตะวันอะไรพวกเนี้ย
แบบกลิ่นน้อย
กลิ่นมันจะได้ไม่แรงเวลาทำขนมกลิ่นมันก็จะไม่แรงก็เนี่ยแค่นี้เขินเลยเยี่ยทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมา
เดี๋ยวผมจะมาตัวแปะนี่มีแต่ช่างด้วยเป็นการในตำรวจเลยจับกูอีกไอ้ดันแต่ก่อนที่พกไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเขาไม่จับหรอกพี่แต่งตัวน่ารักขนาดนี้
นี่เลยเดี๋ยวผมช่างแป้ง
ไอ้ปกป้องดูมันจะไหว้พี่ปะเนี่ย
ไอ้แต่มันดูอยู่มันบอกกล้องลงเองกล้องลงเองดูอยู่ไอ้เหี้ยแล้วมันจะเรียกกูว่าอะไรวะเนี่ยตอนนี้ มาครับผม100 กรัม
เท่าไหร่นะ
100 กรัม เราทำแบบไม่เยอะ อ้าวครับผม
อะไรครับ
จับไปแล้วครับ ทานหมด
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนทานก่อน
โอ้ยเกือบจะให้พี่ออกไปซื้อถ่านแล้วหน่อย
เมื่อกี้ถ่านหลุดไอ้สัตว์เฮ้ยนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย19เหรอ โอ้ย47 50 70 90โอเค100 กรัมเป๊ะ
เฮ้ยทำไมคล่องจังพวกช่างอะไรเป็นกำเป็นขีดอะไรเนี่ย
โถ่ไอ้พวกช่างอะไรเป็นกำกำเลยนะ
เป๊ะเออ
โอ้ช่าง
ยังก็จับวาง
จีนึงพอดี
นี่จีหนึ่งด้วยนะ
ก็เรียบร้อยนะเอาวางไว้ก่อนนี่ต่อไปก็น้ำมัน90 กรัม โอ้ยเตลิด
ตะเลิดตะเลิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหลือไว้หน่อยนึง
แฮะ ว่าใส่ชุดผู้หญิงแล้วดูทำไม่ค่อยคล่องวะ
มันเขินยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ทำอะไร
ดึงหนังมาซี่เลย
เออ
ร่อนแป้งนี่แป้งเมื่อกี้นะ
ครับ 100 กรัม
แป้งเค้ก 100 กรัมใส่เข้าไปนี่ไงช้อนชาอันไหนชาวะน่าจะเป็นอันนี้นะแป้ง
ไม่รู้
นี่1 ช้อนชา100เบกกิ้งโซดาเขามีขายนะเราซื้อแบบนิดเดียวก็พอเพราะเราไม่ได้ทำบ่อยซื้อแบบว่า
ทำง่ายอะ มันใส่นิดเดียวเหรอ
นี่ก็ทำได้อีกหลายหลายทีเลย
นี่ใส่เท่าไหร่
เหมือนกัน
1 ช้อนชา
1/3 เอาไปเรียบร้อยวันนี้ผมจะทำแบบว่าไม่ต้องใช้เตาอบ
อ่า
นี่ หม้อหุงข้าว
จะมาหุงข้าวทำ
เพื่อนๆก็ทำได้ที่บ้านเพื่อนๆจะได้ทำได้ไง
อ่า
นี่เราก็ร่อนแป้ง
หกหกหก
ร่อนแป้งแบบนี้นะเพื่อนเรียบร้อยเต็มพื้นเลยกล้วยหอมเพื่อนๆก็ใช้แบบว่าที่งอมๆหน่อยนะ
ต้องใส่กี่ลูกเนี่ย
เอา2 ลูกพอ
สองลูก
ถ้าลูกใหญ่ก็ใช้สักลูกครึ่งพอ
อ๋อ ลูกครึ่งยิงสองลูกก็ได้แล้วเด็
ใช่ถ้ายิง2 ลูกกินเต็มเลย ถุยไอ้เหี้ยไม่ใช่บอลก็แบบงอมๆหน่อยนะไม่ต้องงอมมากนะ
อ่า
แล้วก็ขบี้ผมก็จะใช้นี่นะ
นี่โอ้โหมีอุปกรณ์
เอาอันนี้ตั้งแต่ที่ทำเค้ก
อ๋อ
มันก็ต้องมี เอาแหมเราทำกับข้าว นะ
ครับ
แต่ที่จริงมันจะมีที่บดที่อะไรใช้ช้อนส้อมก็ได้นะหรือใช้มือขยับเอาก็ได้นะครับ
อันนี้กินได้ประมาณกี่คนเนี่ย
หลายคนเนี่ยก็หม้อหุงข้าวนึงอ่ะใส่สักลูกเดียวนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะใส่ไปอีกสักลูกนึงนะ
ใส่เยอะใส่น้อยนี่มีผลไหม
มันก็ได้รสชาติของกล้วยไงแต่ใส่เยอะไปมันก็ไม่ดีนี่กล้วยเราลูกเล็กไงเนี่ยบดให้มันละเอียดเละๆไปเลย
ครั้งแรกไหมทำขนมหวานเนี่ย
ก็ครั้งแรกครั้งที่2แล้วนะ
เคยทำอะไร
ครั้งแรกเราก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงไป
อ๋อ
พวกทำเค้กอะไรเนี่ยครั้งแรกทำวันเกิดก็ได้นะจริงๆแล้ว
ไม่ได้เลิศหรูครับแต่โรแมนติกนี่ อ่า
โอเค ไข่ผมใช้ไข่ไก่วันนี้
กี่ฟองครับ
2 ฟองพอเหลือไว้ไปเจียวไข่กินตอนเย็น
อ๋อ
ตาลกี่กรัมวะ
ไม่รู้ ถามเหมือนผมเป็นเชฟซะงั้น
ใส่น้ำตาล เกลือไอ้น้ำตาล90 กรัมนี่แถมให้หน่อย91บาทแป้งเข้าไปเกลือประมาณครึ่งช้อนชา กะเอา แล้วก็ ตีเลยตีให้น้ำตาลมันละลายนะครับให้ไข่แบบว่า ถ้าใครมีเครื่องตีอะดีเลยแต่ใครไม่มีแบบผมก็ได้นะ เพราะเราไม่ได้ทำบ่อยไง ง่ายเมนูเนี้ย แป๊บเดียวนั้นแหละไปช้าตอนแค่ว่าเอาไปหุงในหุงข้าว
อ๋อ
ระหว่างรอเราก็ไปนั่งตรงนู้น
นั่งตีป้อมรอ
ช่วงรอนี่เปลี่ยนชุดได้ไหม
<laughs>
มาโอเคก็ ปูประมาณนี้นะเพื่อน ได้ประมาณนี้ก็ นี่เลยครับแป้งใส่เข้าไปเลย นี่แล้วเราก็
ก็จะเป็นแป้งเค้กใช่ไหม
นี่แล้วก็ผมจะใส่น้ำมัน
เฮ้ย สีสันใช้ได้
เหลือไว้หน่อยนะ กับลืมใส่กล้วยเหี้ย
โอเคกล้วยหอมลืมใส่กล้วย
เหี้ยจริงๆมันต้องใส่กล้วยลงไปก่อน
เอาเหรอใส่ตอนนี้ได้ปะ
ได้ก็ใส่ตอนนี้
มันก็มาเละในนี่อีกไงเราตี
ไงตัว โอ้โหกูนี่แม่ง
นะ
ไอ้เหี้ยเก่งทุกอย่างนะ
นะ
แค่นี้เสร็จแล้วครับเพื่อนๆง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ต่อไปก็คือเอาไปใส่หม้อแค่นั้นเองจบ เพื่อนๆก็ทำได้นะ
อ่า
ที่บ้านมีหม้อนี่หมดเนี่ย100 กว่าบาทถ้าเพื่อนๆเป็นหม้อแบบว่าหม้อแบบที่กดธรรมดานะก็ทำได้ก็แค่ใช้กระดาษไข
อ่า อ่า
รองก้นหม้อมันหน่อย
อ่า
แต่ถ้าใครเป็นหม้อแบบนี้ก็ไม่ต้องรองก็ได้หรือว่ารองก็ได้แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่ปุ๊เลยเทลงไปนะ พอ ไม่มีอะไรมากมาย
แล้วต้องตั้งโหมดเลยหรือว่าหุงข้าวธรรมดา
ธรรมดาเลยครับ
อ๋อ
ธรรมดาเลยนะเพื่อนๆ
เนี่ย
นี่
แน่
ใส่หม้อเพื่อนคือโหมดธรรมดาเลยปกติเลย นี่ ปล่อยมันรันไปมันน่าจะประมาณ40
แล้วล่ะ
นาทีป่ะหุงข้าวถึงไหม
ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้
ประมาณนั้นแหละก็ไม่รู้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูอีกทีนึงว่ามันสุกหรือยังถ้ายังไม่สุกเราก็กดอีกทีนึงได้
อ่า
เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนๆ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอพักก่อนไปตีป้อมแป๊บนึงเดี๋ยวมาเจอกันเพื่อน
อ้าว speed จ้ะไหนกันเฮ้ยทำอะไรทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจ่ายไป จะปิดไปไหนลูก มา
ยังไง
โอเคเดี๋ยวเราเปิดดูกันก็เด้งแล้วนะครับ ฟลัฟ ก็หน้าตาประมาณนี้แต่ก็ยังไม่สุกนะ
แต่ข้างนอกก็เกรียมๆได้นะ
เดี๋ยวอีกที
ทีนึง
เดี๋ยวอีกทีนึงแล้วกัน
ตะกี้ประมาณ20 นาทีมั้งตีป้อมไปตาเดียว
กดเลย เฮ้ยกดไม่ได้อะ
วอร์มอยู่
โอเคก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะ กดจะเป็นธรรมดา
ต่อไปทำอะไร
ตีป้อม มาดู เมื่อกี้ผมก็ลองเช็คดูแล้วนะไฟก่อน ก็เนี่ยเราใช้ไม้จิ้มลงไปดูเนี่ยเห็นป่ะมันไม่ติด คือถ้าไม่มีติดขึ้นมาสุกแล้วครับ
อ๋อ
ถ้ามันยังไม่สุกอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเค้กที่ยังไม่สุกติดไม้ขึ้นมาเราใช้ไม้
อ๋อ
ตะเกียบไม้แหลมไม้จิ้มฟันก็ได้นะหรือใช้นิ้วก็ได้ไฟดูดเมื่อกี้ใช้นิ้ว ไฟดูดไปทีนึงต้องปิดก่อนสะดุ้งเลยเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนคือจริงๆไปซื้อกินมันก็จบใช่ป่ะแต่มันพอเราทำกินเองมันก็จะได้
ดุ้งเลย ได้
feel ไง
ได้
มันไม่ได้กินหลายคนด้วยนะทำได้อีกตั้งหลายรอบนะเดี๋ยวผมก็จะลองดูแต่ว่าถ้ามันไม่หวานก็รอบต่อไปแล้วค่อยเพิ่มน้ำตาลเพิ่มก็ได้ นี่เป็นไงเพื่อนๆมันต้องแหม มันจะเกินความสามารถคนไปได้ไงวะ
เอ๊ะ
แทนแทน
ลงไง อุ้ย หือเกือบไหม้ดีได้นะ อันไหนด้านบนด้านล่าง
นี่ด้านบนก็ให้มันเย็นหน่อย แต่จริงๆก็ต้องอีกสักหน่อยนะให้สีมันคล้ายๆกัน แต่นี่ผมก็ว่าโอเคนะสำหรับการทำครั้งแรกของผมผมก็ปลื้มใจ
เขาอาจจะใช้เตาอบหรือเปล่า
เขาใช้เตาอบแต่นี่เดี๋ยวรอให้มันเย็นหน่อย
ไป
เราก็จะไปตีป้อมรออีกครั้ง
<laughs> เดี๋ยวตีแล้วรอแป๊บเดียวน่ากินเลยครับ
ที่จริงเราใส่พวกชีสพวกอะไรก็ได้นะถั่วอะไรพวกเนี้ย
ตามชอบ
โรยเข้าไปเลยตอนก่อนจะนึ่งอ่ะอันนี้ผมว่าที่จริงไม่ต้องวางนะผมทำให้มันดูดี
เนี่ย
จ้า
ผมตอแหลเฉย
ตอแหลนะไม่ถือว่า แต่จริงกล้วยกินดีนะ
อ่า
หรือออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันเพิ่มพลังนะ
อ่า
กล้วย
มันมีน้ำตาลมีแป้ง
ก่อนจะออกกำลังกายเรากินไปเลยก็ได้อยู่นะตัวนะ
ครับ
น่ารับประทานเชียว เฮ้ยเอาไปแบ่ง น่าใช้อยู่เหรอ
เอาไปให้นี่ไง
ตาไปเงี้ย
เออที่แถวพี่เดินไป
ขายน้ำเหรอ
ขายหมูปิ้ง
ให้กูไปยังไง
<laughs> ไปอย่างเงี้ย
รับรองว่าซิ่งค่ะ เว้ย จะไม่มีใครหวัดดีกูแล้ว โอเคก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆก็ไปทำตาม
ตาม
กันได้นะครับผมก็ง่ายๆเลยเพื่อนทำให้แบบว่าให้คนในครอบครัวทานให้ลูกให้หลานนะ หรือให้คนที่เรารักทาน
แต่ไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็ได้
แต่ไม่ต้องทำแบบผมนะไอ้ตัวมัน แม่แต่ว่าถ้าทำปริมาณเยอะกว่านี้มันก็จะสูงขึ้นมานะก็จะไอ้นี่หน่อย แต่อันนี้คือแบบว่าอย่างลอง
ครับ
นะอย่างลองแล้วเอาไปแค่นี้ก่อนแต่ผมคิดว่านี่เดี๋ยวผมก็จะไว้ทำให้ พวกน้องๆพวกลูกเมียกินหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะมา ตัด
Happy birthday to you
นี่
เป็นเราเวงไปหมดใครขับรถผ่าน
นี่
น่ารับประทาน
เรียบร้อย นี่
เฮ้ยโอ้ย
ไหนลองดูนะ ไม่ต้องปรับอะไรแล้ว
จริงเหรอ ตามนี้เลยอะ
เฮ้ยกล้วยหอมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยลองกินดูเลยสวย
หายร้อนยัง
หายแล้ว
นี่โอ้ดู
รสไอ้นี่น้ำมันนะได้ยัง
หายแล้วอร่อยแล้ว
ถ้าอร่อยเอาไปฝากเขาได้
อ๋อนี่เทสก่อนเนี่ย นี่การันตีให้รู้ว่าอร่อยครับ ถ้าไม่อร่อยไม่กล้าเอาไปฝาก
นี่นะ เดี๋ยวใส่แมสเนี่ย เผื่อเขาจะจำหน้าไม่ได้มั้ง ได้ครับรถแบบผู้หญิง เอ้าขึ้นลงไปด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะนี่ค่ะเอามาลองให้ทานนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณ
ร้อนๆเลยครับ
จ๋าวางตรงนี้
ครับเค้กกล้วยหอมครับ
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
ครับ
ต้องอร่อยแน่ๆเลย
เพิ่งทำครั้งแรกครับ ขอบคุณมากครับ
แม่ครัวแล้วอร่อย เดี๋ยวไปกดติดตามนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าพี่แบบเลี้ยงต้อยหรอกแบบ เลี้ยงเด็กไว้ นี่ครับเค้กกล้วยหอมวันนี้ทำเค้กกล้วยหอม <laughs> นี่ป้าขาย ยำแหนม
แต่เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs>
แต่เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วผมว่าอร่อยมันก็เลย
อร่อยใช่ไหม
ใช้ได้
ถึงกล้าแบ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขายดีๆครับ
จ้า
มาเราก็มาปิดคลิปกันดีกว่า
มา
รีบปิดคลิปไปเลยผมก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ
เค้กกล้วยหอม
นี่ก็เมนูนี้ก็ง่ายๆนะครับนี่ก็อร่อยนะ มันก็ถึงจะไม่อร่อยมากหรืออะไรอะแต่ผมว่ามันใช้ได้ผมก็ถึงเอาไปแบ่งให้คนอื่นทานได้นะจะได้ไม่เสียชื่อเราใช่ปะผมสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้กำลังใจและคอย support พวกผมสองคนและคอยกดติดตามผมนะครับผมคลิปนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะทำอะไรติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เค้กครับเค้กกล้วยหอมครับ
ครับ
เพิ่งลองทำ นี่ครับเพื่อนบ้านผมดีทุกคนนะครับทั้งสองสามฝั่งดีหมด ผมก็เลยแหมก็สบายหน่อยนะดีหน่อยนะโอเคคลิปนี้ก็ไปเราบ๊ายบายไปเปลี่ยนชุดก่อน เหี้ย รูด
เฮ้ยไอ้เหี้ย